ให้ทาง ดร.เพียงดินเนี่ยนะครับเป็นผู้ แถลงอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับในเกี่ยวกับองค์กรภาคีไทย นะครับและคราวที่แล้วเราก็ได้พูดไปนะครับว่าถ้าหากว่า นะครับพี่น้องที่ฟังรายการนี้ และมีปัญหาเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ นะครับส่วนบุคคล นะครับขอให้แจ้งและผมก็ได้ให้ อีเมลไปแล้ว นะครับยังไงก็ อยากให้ทางดร.ได้ช่วยอีกทีหนึ่ง นะครับเชิญครับ
ครับ จริงๆเนี่ยเรื่องที่จริงถ้าจะโยงมาเชิงการเมืองว่าวันนี้ประเทศชาติเป็น อยู่ใต้เผด็จการเต็มที่แล้วพี่น้องโดนเหยียบย่ำเนี่ยแล้วได้ช่วยอะไรบ้างนะครับแล้วคิดจะสู้ถึงไปช่วยในเรื่องการล้มระบอบหรือไม่เนี่ยนี่จริงๆถ้าพี่น้องดูพฤติกรรมการต่อสู้ของพี่อเนกกับผมแล้วก็ภาคีเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนบุคคลนะผมกับพี่อเนกเนี่ยทำงานในเชิงปฏิวัติเชิงความคิดผ่านมหาวิทยาลัยประชาชนแล้วก็ร่วมกับพี่น้องนะครับทั้งนี่แหละพี่วุฒิไซนะครับ พี่ยุทธเราก็ถือว่าเป็นภาคีกันโดยไกลๆนะครับเพราะว่าก็ทำงานร่วมกันคือในมิติทางการเมืองเนี่ยเราต่อสู้เคลื่อนไหวในกรอบที่ไม่ใช้ชื่อของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับเวลาผมพูดที่มหาวิทยาลัยประชาชนนั้นถ้าเป็นแถลงการของภาคีก็จะบอกว่าในนามของภาคีแต่ถ้าเป็นโดยทั่วไปก็เป็นลักษณะของอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยประชาชนในตรงนั้นเนี่ยเราไม่มีข้อจำกัดแล้วเราก็พูดชัดเจนว่าปัญหาของประเทศชาติอยู่ที่ไหนเราพูดหมดนะครับ จริงๆเนี่ยผมถือหลักของพุทธเลยนะครับทุกสมุทัยนิโรธมรรคประเทศไทยวันนี้เนี่ยปัญหาอาการต่างๆที่มันแสดงออกมาเนี่ยคือความเป็นเผด็จการแบบสมบูรณ์ แล้วเผด็จการนี่มันมีรากเหง้าไปที่กษัตริย์ที่อำนาจของ นะอำนาจของทหารตุลาการแล้วก็สื่อสารมวลชนทุนนะครับซึ่งมีอำนาจในประเทศครอบงำระบบราชการระบบเอกชนต่างๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมแม้กระทั่งสถานศึกษาและก็วัดวาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกเจ้าดูดเอาไปนะครับเพื่อไปรับใช้แล้วเขาทำงานแบบมองตารู้ใจเพราะว่าสมประโยชน์กันเนี่ยแต่ว่าเจ้านั้นจะทำให้หลายอย่างที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นตามระบอบประชาธิปไตยนั้นมันเกิดขึ้นได้ ในเมื่ออาการมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็เห็นพ้องต้องกันว่ามันต้องล้มกันทั้งระบอบอันนี้วันนี้เนี่ยสังคมไทยก็น่าจะเข้าใจตรงกันละว่าเลือกตั้งไปถึงจะแม้จะดูหน้าตาเป็นประชาธิปไตยแล้วแต่ที่จริงแล้วนะครับที่สุดเขาจะล้มก็ได้ดั่งใจนะครับมันไม่มีจริงอำนาจไม่ใช่ของประชาชนจริงแล้ววันนี้เขาหน้าด้านถึงขนาดว่าปรากฏให้เห็นชัดเจนว่าอำนาจเป็นของกูกูสั่งให้นายทหารเนี่ยนะทหารหมาราชินีของกูเนี่ยนะเอามารับใช้กูอย่างเงี้ยนะให้เห็นเลยเต็มหูเต็มตา นะทุกอย่างกูสั่งได้หมดประเทศนี้เป็นของกูมันเขาพูดกันอย่างนั้นครับ ใช้โดยพวกกูแล้วก็แน่นอนประโยชน์นี่อย่ามา จมนะเอาให้พอใจก็แล้วกูจะให้เท่าไหร่ก็นี่ จริงๆประยุทธ์เนี่ยเป็นตัวแทนของเผด็จการเมืองไทยได้ดีมากสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันสะท้อนจิตใจของคนที่เป็นเผด็จการที่อยู่ข้างหลังเขาอยู่นะ ก็กูจะเอาอย่างเงี้ยนะพอใจก็พอใจอย่าไปพูดมากนะอยู่แบบไทยๆนะครับสยบยอมไปเอาละอันนั้นในส่วนของมิติเรื่องของการ สู้ทางการเมืองเนี่ยต้องแยกกันว่าผมกับพี่อเนกนั้นนะครับความเห็นก็เป็นของตัวเองแต่ว่าเราก็มาบังเอิญมาเชื่อมกันได้หลายจุดแล้วเราก็ต่อสู้โดยที่เราเนี่ยอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายสากลของที่นี่เราไม่ยุให้ใช้กำลังเราไม่นะเนี่ยที่เราไม่พูดเพราะว่ากฎหมายที่นี่ให้พูดไม่ได้นะครับฐานะที่เป็นมหาวิทยาลัยประชาชนนั้นเราก็มีนะอุดมการณ์ว่ามันต้องเป็นเรื่องสันติภาพเป็นเรื่องของการนะปฏิวัติโดยสันติภาพแล้วเน้นต้องใช้หลักการของประชาธิปไตยนะครับแล้วก็เคารพหลักสิทธิมนุษยชนทีนี้พอมาถึงหลักของนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับนี่มีบางคนเนี่ยไปพูดโจมตีนะถึงขนาดว่าโอ้โหล่อซื้อเพื่อให้คนโดน112ก็ผมเนี่ยเป็นตัวปฏิเสธ112หนีประเทศไทยมาเนี่ยเพราะรู้ว่าจะโดน112อ่านเกมก่อนล่วงหน้าคือผมไม่ใช่ประเภทเหตุเกิดแล้ววิ่งหนีฮะผมอ่านเกมก่อนล่วงหน้าเพราะรู้ว่าตัวเองเขียนอะไรไปแล้วอ่านเกมการเมืองล่วงหน้าประเทศไทยอำนาจจะอยู่ที่ไหนและอำนาจอย่างนั้นผมกลับไปเป็นข้าราชการเมืองไทยเนี่ยนะครับถ้าไม่โดนยิงหัวตายซะก่อนก็อยู่ในคุกหัวโตแล้วครับเพราะรู้นิสัยตัวเองดีแล้วอ่านเกมการเมืองไว้ล่วงหน้าเพราะนั้นในเมื่อผมหนี112มาเนี่ยแล้วผมปฏิเสธมันตลอดวิพากษ์วิจารณ์มันตลอดแล้วก็มาทำงานด้านสิทธิมนุษยชนมีคนบ้าจี้บอกผมเนี่ยไปล่อให้คนเนี่ย นะครับ มาติดกับ112ผมบอกทุกคนคุณต้องปลอดภัยก่อน safety first เวลาคุณต่อสู้คุณต้องดูภาวะวิสัยดูกาลเทศะถ้าคุณอยู่ในที่เสี่ยงแล้วคุณลุกขึ้นมาเขาลูกปืน ฉวัดเฉวียนไปมาท่านที่คุณจะหมอบอยู่กับที่แล้วคุณลุกขึ้นมาแล้วก็นะท้าทายเนี่ยมันก็โดนเข้าเต็มๆสิครับ แต่ผมเนี่ยพูดได้แล้วการพูดของผมนั่นน่ะต่อให้ไปแปะไว้เว็บเพจของใครก็แล้วแต่นะ ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นต้องมารับผิดชอบด้วยนะครับเพราะในเมื่อมันเป็นที่สาธารณะคือไอ้ขบวนการที่มันพูดมาอะไรอย่างนี้นะครับคือมันเป็นประเภทว่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดหรือจงใจที่เอาประเด็นเนี่ยมา discredit หรือทำลายนะครับวันนี้ขบวนที่ต้องการทำลาย แกนนำหรือว่าผู้ที่มีความคิดที่จะ พอมีศักยภาพที่จะนำมวลชนชี้ทางที่ถูกต้องให้กับมวลชน โดนทำลายโดยไม่มีเหตุผลแม้กระทั่งเสรีไทยเนี่ยเขาขึ้นมาเดือนมิถุนาเนี่ยกรกฎาสิงหากันยานะครับจริงๆประมาณ3เดือนเนี่ย คุณไปคาดคั้นเขาว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องชัดเจนอย่างนั้นอย่างนี้มาหลอกลวงประชาชนอีกแล้วถ้าเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะหาว่าโอ้โหเป็นตัวแทนทักษิณจะหลอกให้คนสู้แบบงมงายแล้วก็หลงไปแบบทางเดิมหวังการเลือกตั้งจะนำไปสู่ทางเดิมเอาง่ายๆนะ ผมจะบอกให้คุณจารุพงศ์ดร.สุนัย มีปัญญากลับไปประเทศไทยได้ไหมถ้ายังมีระบบกษัตริย์อยู่ หรือว่าเขาอ้างแกล้งให้มีการเลือกตั้งนะครับแต่มันยังเป็นระบอบเผด็จการซึ่งพวกเรานี่จะรู้ละเราฉลาดละนะที่ฟังกันอยู่เนี่ยผมเชื่อว่ารู้ว่าถ้าให้มีการเลือกตั้งภายใต้กรอบที่รัฐบาลของนายคณะปฏิรูปเนี่ยประเทศที่คสช.ซึ่งเป็นคนของเจ้าเขาบงการเนี่ยเขากระชับระบอบเขาเนี่ยต่อให้มีการเลือกตั้งถามว่า คนอย่างนะท่านจารุพงศ์คนอย่างท่านดร.สุนัยแล้วก็ท่านดร.อภิวรรณเนี่ยกลับเข้าไปเล่นการเมืองได้ไหมไปเลือกตั้งไปหวังผลประโยชน์ได้เป็นรัฐมนตรีได้ไหม เอาชื่อของคนที่เขาหมายหัวที่มาอยู่นอกประเทศจักรภพอย่างเงี้ยเอาคุณโด่งด้วยเอาไปอีกคนนึงเอา ต่อให้พูดเนียนยังไงก็ตามนะครับกลับเข้าไปประเทศไทยเขาไม่ไว้ใจหรอกโดยเฉพาะถ้าระบบกษัตริย์ยังอยู่ไม่มีทางครับแล้วพวกนี้เขาจะต่อสู้เพื่อหวังกลับไปเลือกตั้งนั้นเลยคุณคิดหรือว่าคุณจารุพงศ์จะกลับไปเลือกตั้งได้ กลับไปก็ติดคุกหัวโตดีไม่ดีก็คือโดนเขาฆ่าตายทั้งครอบครัวแล้วครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาเขาจะพูดเขาจะวิจารณ์อะไรเนี่ยผมคิดว่าถ้าพี่น้องคิดหลักเหตุผลความจริงนะย้อนแย้งอย่าคิดชั้นเดียวเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นว่าบางคนเนี่ยนะ ถ้าไม่คิดตื้นก็คือเจตนาไม่ดีพี่น้องก็ต้องแยกมิตรแยกศัตรูให้ดีวันนี้เนี่ยอย่าชกผิดเป้านะครับวันนี้ศัตรูมันกลางเต็มบ้านเต็มเมืองเราต้องช่วยกันโจมตีศัตรูแต่พวกที่มาแทงมายับเพื่อนเดียวกันเนี่ยต้องตั้งคำถามไว้ก่อนว่า อ้างประชาชนจริงๆแล้ววันนี้กลุ่มที่เขาเป็นความหวังให้ประชาชนอย่างเสรีไทยแล้วคุณจะมาทำลายเขาทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วภาวะการต่างๆถ้าเข้าใจแบบที่ผมอธิบายเบื้องต้นก็ควรจะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะครับมันไม่ใช่พรึบพรับพรึบพรับแล้ววันนี้ ตระกูลชินวัตรซึ่งมีพลังที่สุดมีบารมีมากที่สุด ทำไมเขาถึงไม่สามารถมาช่วยเสรีไทยได้อันนี้ต้องยืนยันเลยเขาไม่สามารถมาช่วยเสรีไทยได้ออกหน้าไม่ได้ด้วยแล้วข้างหลังเองก็น่าจะนะวันนี้น่าจะยังไม่เกิดขึ้น เพราะว่า เส้นสายของการเงินการทองต่างๆแล้วเงื่อนไขที่เขาต้องตกลงกันเนี่ย นะครับมันจะต้องบีบอย่างหนักแน่ๆถ้าเราเข้าใจอะไรที่มันนะคิดถึงอกคนอื่นคิดถึงสภาวะการที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นเนี่ยเราก็จะเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับในส่วนของสิทธิมนุษยชนวันนี้นะตอบอีกนิดเดียวนะว่าพี่น้องถ้ามีปัญหาอะไรมาเนี่ยรายงานมาเถอะครับเราตอนนี้เรากำลังเปิดช่องเต็มที่แต่ว่าเวลาที่จะให้เราไปช่วยเหลือพี่น้องเนี่ยต้องเข้าใจว่าภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะไม่ได้เก็บเงินมากองไว้เป็นนะเรียกว่ารับบริจาคแบบพร่ำเพรื่อถ้าไม่มีภารกิจเนี่ยเราไม่เอาเงินมานะครับวันนี้ก็มีพี่น้องเริ่มบริจาคเข้ามาแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับมีหลายท่านบอกว่าขอบริจาคนะอยากสนับสนุนเห็นการทำงานแล้วศรัทธา เราก็ยังบอกนะแต่ต่อไปคงจะต้องใช้เงินมากขึ้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าพี่น้องเดือดร้อนมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่มีเงินทุนอยู่เลยเนี่ยมันช่วยลำบาก แล้วแต่ว่าของเราก็ยังจะยึดหลักการว่าจะไม่เอาเงินมาโดยที่ไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรแล้วก็ไปใช้แล้วปุ๊บเนี่ยเจ้าของเงินเขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยบริจาคเพื่ออะไรนะครับการประเภทแบบเช็คเปล่ามาหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เปิดเนี่ยปลายเปิดเนี่ยเราพยายามจะไม่ให้ไปถึงจุดนั้นแต่ว่าถ้าเราจะทำอะไรเราก็จะให้รู้ชัดเจนเช่นกรณีจะช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนเนี่ย ก็ผมก็ไปเปิดเว็บไซต์นะครับตามคำแนะนำของคณะกรรมการซึ่งมีการอนุมัติกันเพื่อจะบอกว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนและคนที่ประสงค์จะช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยให้ไปเข้าไปร่วมกลุ่มในนั้นก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาเนี่ยก็ขอให้แจ้งมาว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอย่างไรแล้วผมจะเก็บเป็นความลับพอผมกลั่นกรองร่วมกับคณะกรรมการบริหารแล้วก็บอร์ดของภาคีได้ปุ๊บเนี่ยเราก็บอกว่าอ้าวเป็นความจำเป็นจริงๆเมื่อจำเป็นปุ๊บเนี่ย เราคิดว่ามีตัวตนน่าเชื่อถือแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปคุยกับคนที่เขามีศักยภาพที่จะช่วยเสร็จแล้วก็ให้สองฝ่ายนี้มาเจอกันแล้วคุยก็ตกลงกันเองว่าในภาวะความจำเป็นอย่างนั้นนะครับคุณเชื่อมั่นกันเราก็เป็น matchmaking นะครับเป็น matchmaker ก็ให้เขาเนี่ยส่งต่อเงินกันเองโดยที่เราไม่รับเข้ามาอันนี้มันเป็นนโยบายของภาคีและเป็นหลักการที่เรายืนมาตลอดในส่วนอื่นๆนะครับเรื่องการเคลื่อนไหวในระดับต่างประเทศเรื่องของการเข้าถึงองค์กรต่างๆนั้นเรามีข้อจำกัดในเรื่องของ 1การเก็บข้อมูลข่าวสาร2ในเรื่องของบุคลากรที่มีความสามารถในการช่วยเหลือกันในเชิงเอกสารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไรถี่เท่าที่ใจเราอยากจะทำแล้วบางทียอมรับเลยว่าเรื่องที่มันบีบคั้นเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเข้ามาทุกวันทุกวันจนกระทั่งบางทีเนี่ยจิตใจมันอ่อนล้าไม่รู้จะทำยังไงแล้วเวลาผมเองก็นะถูกสเตรสไปหลายอันเพราะว่าก็ยังมีทั้งงานส่วนตัวแล้วก็มีงานหลายเรื่องครับซึ่งนะ ก็ไม่อยากจะบอกว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่ามันเยอะมากจนกระทั่งเราทำไม่ค่อยทันแต่ว่านะครับในภาวะที่อยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับก็ขอให้มั่นใจได้เลยพี่อเนกเนี่ยเป็นนักสู้ตัวจริงแล้วก็วันนี้ก็พิสูจน์ว่าอุดมการณ์ในเรื่องของการต่อสู้มีจริงผมก็ยินดีที่ได้มาทำงานร่วมกับบุคคลที่มีอุดมการณ์จริงๆอาจารย์ชูพงษ์ได้พิสูจน์มาแล้วพี่บุตรไซนะครับแล้วก็คณะกรรมการบริหารทุกท่านเนี่ยสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะยังเดินหน้าอยู่แต่ผลงานอาจจะนะครับบางช่วงเหมือนกับไม่ค่อยนะฟู่ฟ้าแต่ว่าให้รู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยเราคุยกันแล้วก็ เป็นระดับที่จะต้องยกระดับขึ้นไปถึงแก่นของ ตัวอำนาจระดับโลกนะครับวันนี้เราอาจจะเดินเหมือนช้าหน่อยเพราะว่าบางครั้งบางเรื่องเนี่ยนะครับเราไม่สามารถจะเปิดเผยต่อสาธารณะได้ก่อนแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะเอาหน้าเอาตา นะครับเราทำกันแบบหวังผลระยะลึกระยะแล้วก็ระยะไกลเพราะวันนี้กำลังต่อสู้กับปัญหาที่มันลึกมากแล้วเราจำเป็นจะต้องเข้าถึงโครงสร้างอำนาจระดับโลกที่มันต้องเป็นระดับอำนาจลึกๆจริงๆเพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องมั่นใจว่าพวกเรายืนยันในหลักการนี้แน่ส่วนเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับโจมตีสงสัยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับขอให้พี่น้องพิจารณาด้วยใจของพี่น้องเองก็แล้วกันผมไม่อยากจะไปอธิบายความแต่ถ้ามีปัญหานะครับถือว่าเป็นเกียรติที่ท่านสนใจและถามมาก็ยินดีจะตอบนะครับเอาละพี่บุตรไซพี่ยุทธครับรู้สึกพี่อเนกถึงออฟฟิศแล้วนะ
ครับผม
ครับเชิญเลยครับ
ครับ ก็นี่แหละครับท่านผู้ฟังนะครับก็คงจะเข้าใจแล้วนะฮะ ครับท่านผู้รักประชาธิปไตย นะครับมีอะไรที่จะถาม